แม่พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพ้อกันแล้ว
<laughs> พอกันแล้วพ่อแม่พี่น้อง
คอยละห้องเอิ้นห้องหาเจ้าพุ่นน่ะเพิ่นโตเพิ่นได้เห็นเห็ด
<laughs>
โอ้ยนี่ก็นี่ก็
อ่าอ่าอ่า
นี่ก็เพิ่นดอกเห็นจ้ะ
<laughs> โอ้ดอกงามเด้
งามงามงาม
อ ป้า
เอ้ยข่อยเฮ็ด
ดตีตัว
เห็ดงามๆก็เฮ็ดหักซะแล้วเอ้ย มือนี่แหละ
อ้าวว่าแต่เจ้า
เอ้ยงามคักยายจอย
ใส่เพีย
เพีย
อุ้
เฮ้ยมันหลายดอกเด้ทางนี้
ยเบิ่งเนี่ย อุ้ยชุ่มฉ่ำดีขนาดอุ้ย
เออ มันอยู่ใต้เนี่ยว้ายหักซ้ำตายตายเห็ดงามๆบ่เป็นตาให้เก็บเลย
ขาเห็ดเย็นเย็น
นี่ยายจอย
บ่ว่าเจ้าว่าข่อยก็เฮ็ดคักคือกันละพ่อพ่อปันกัน
เว้ย เห็ดงามๆบาด อันเขาเอิ้นหยังพี่บ่เขาตา เอ้ยคักคัก ไปลูกกันต่อ
ไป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  พอทหารหนาเขาป้ากับพ่อรถเฮ็ดกันเลย
เอาหาเลย
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ พี่ อ้าว พุ่นน่ะอยู่ใต้ไอ้ต้นมอดพี่ หญ้ามอดพี่ อุ้ยแตกสับ บ่ได้เก็บดีดอก พุ่นน่ะจ้ะ แตกหักหมด พี่นะ ขึ้นมากะ ต้นหญ้าเอาเอาเอาเดี๋ยวขึ้นมากก็เก็บเอา เก็บมันแล้ว <laughs> เจ้าเกิดอยู่ในอัน พี่นะจ๊ะโอ้โห โอ้สามดอก สามดอกงามค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ย กล่องกระข้างอยู่ทั้งปลายใหม่พุ่นนะจ๊ะ งามคักงามคัก อ่ะ อีพุ่นนะ แต่แม่นเราคักหลาย ดอกปักใหญ่ปักเต พูดแล้วโอ้ อุดมสมบูรณ์ขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันว่าตะน้องอดเห็นแล้วอดไปได้เอียก็คือกันพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ทำไมบังเพิ่นอยู่นะ โอ้นะโอ้ย ทางนี้นะไข่แน่ เห็ดบ่แห้ง ดอกนี่ โอ้ยนะ โอ้ โอ้แก่แล้วจ้ะ ก็นึกว่ามันมีดอกเดียวพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ ไม่มันนี่พุ่นน่ะ โอ้จ่อย พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วดอกนี้จะแก่มันดอก พี่อยู่ข้างในพี่พี่น่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห เอาแตกหัก โอ้ยเบิ่งเนี่ย พังหมด เอา มาซ้อมอ้อยแท้บัดนี้ เอาดอกตุ่มๆมันเอาซะ เงืดหลาย พังแตกหักหมด จนนี่ละนาด เออ อ่อนบ่นี่ เบิ่งดู โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องอ่อนอ่อนอ่อน เบ้ย เลือดอีหลี เลือดคักจะเลือดคักคุณน่ะ อ่ะไข่อยู่ซะ พริกดอกหนึ่ง อืม ตัว ว้าย โอ้ยดอกนี้ก็เลือดคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูดอะ สุดยอดเลย จะแม่นงาม อุ้ยเห็ดมันปูตัวนี้ แม่นี่จ้ะ เห็ดมันปู พูด ทักดังเปาะปัดหนึ่ง นั่น ก็อยู่ไต่หญ้าเอาแล้วเกิน จ้ะ อืม มีปะคะ พี่จ้า อ๋อหักหักหัก พี่นะ เอา ดอกน้อย มานำกันซะ ดอกหนึ่ง เขาปลามากก็แยกไผแยกมันเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มานำกันละกันน้องสวย อุ้ย จ้ะพี่ สวยสวยพี่ไหนดอกหนึ่งตั้งตูดปูดอยู่พี่นะ พี่นะ กว่าจะโผล่ขึ้นมาได้ คักขนาดมึง พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่นะ พี่นะ อืม จนว่าแห้งอืม โอ้ยอืมอืม แตกหักพังหมด โอ้โหนะ ขาเป็นยาวอยู่ข้างนี้พี่ งัดจนพัง งัดจนพังงัดจนพัง ดอกนี้ดอกใหญ่อยู่จ้ะ ปาดติเถอะ ขาเพิ่นไหม อีกดอกหนึ่ง เกือบมันบ่เห็นนี่ เบิ่งแน่นี่ โอ้โหขาแม่ ตรงละดอกสองดอกจ้ะ <laughs> กลุ่มโอ้ดอกนี่หน่อยเพิ่น เป็นกลุ่มเอ้า ดอกดอกนี่หน่อยหน่อยก็หน่อยคักหน่อยแน่ นี่จ้ะดอกนี่หน่อยเป็นอ้น พุ่นนะปล่อยเพิ่นไว้ เอาดอกนี้จ้ะ โตเฮา นี่พ่อแม่พี่น้องพี่ โอ้ขาดขาขาด ดอกน้อยๆเพียบเลย กำลังเกิดเพียบเลย ดอกหนึ่ง น้อยๆแน่ๆเป็นพื้นอยู่พุ่น เป็นพืชอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะจังซี่นะ จะมันเป็นคักหลาย พุ่นละอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละ โอ้อันนี้ก็จะบ่แห้ง โอ้ แห้งคักแห้งแน่ ในข้างพี่ดอกน้อยๆเพิ่นพี่ พุ่นนะจ้ะ เป็นเพื่อนอยู่พุ่นนะเอา พุ่นนะป๊อดเบิ่งแน่พุ่นนะดอกน้อยๆพุ่นนะ พุ่นนะถ่ายเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะจ้ะ พี่ สับลาบอยู่พุ่น ผ่าตัวจ้ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะ พุ่นนะดอกเห็ดพุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะจ้ะพุ่น พี่ต้นหน้าจอยพี่ พุ่นนะ โอ้โห พุ่นนะสุดยอดเลย เก็บจ้าเก็บ กำลังสวยๆพุ่นนะ ขาดซ้ำ เดี๋ยวดอกนึง พี่ กลุ่ม พอจังสิโอ้เนาะ จับค่อยๆกระฉีกกระขาดพ่อแม่พี่น้องเลย จะแม่นคักลาย นี่นี่ พุ่นนะ จับต้องจับค่อยๆปานลูกหน่อย ขาดฉีกหมด ทั้งพี่ จ้าพี่ พี่นะ อืม หน่อยนี่แหละเก็บไปน้ำกัน เล่มเอาให้หมด สำนีก็กินได้อยู่ดอก พี่นะจ้าเบิ่งแน่นี่ พุ่นนะ ดอกเห็ดน่ะ งามขนาด ดุนจังสีเนี่ยแม่ สุดยอดเลยจ้า นี่ดอกหนึ่ง ขึ้นเป็นกลุ่มจังสีเนี่ยแม่เว้ย พอได้เก็บ อย่างมันๆเนี่ยจักหน่อย บ่แม่นได้ลักเก็บทีละดอกสองดอกจ้ะ <laughs> พุ่นนะจ้างคุณ โอ้พุ่นนะดอกนี้อยู่ข้างในพุ่นนะ เกือบมันบ่เห็นเพิ่น พี่จ้ะ โอ้ยดอกนี้พุ่นนะ พุ่นนะงามคักหลาย อื้อ ทางพี่ก่อนจะมาทางพี่ตีโค้งมาฝั่งพี่ อืม อืม จังสี่ไข่แน่ นะจ๊ะเนาะ นี่ก็เอามานำ เดี๋ยวเพิ่นสิให้ อยู่ผู้เดียวบ่ได้ เก็บมานำกันมันหมดมึงแน่นี่ อืม อืม สิไข่แน่แม่ จ้า <laughs> พุ่นน่ะเออจังสี่แน่แม่ น้องสวยไปทางใดคือส่งเงียบแต่น้องสวย น้องสวยเขามุมใดเนาะ โอ้อีกกลุ่มใหญ่ๆจังสี่อีกแน่จ้ะ <laughs> จับ พุ่นน่ะ เฮ็ดนาแหล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาแหล่เฮ็ดนาแหล่ ทางพี่กำลังโผล่นี่ น้อยๆจังสี่ละแกงแซ่บ โอ้ยเฮ็ดจังไดกับเจ้าเนาะ อือ เจ้ากระเปียดกระเสียดขึ้นมาเกิดแล้วละหายเอาได้ดอกหนึง อุ้ยนี่ได้ดอกหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาแหล่ นั่นปุ้ย นี่ละน้องสวยสิได้แกงสวยสวยกินนี่ละนี่ละ เสร็จแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ดอกหนึง นี่เห็นบ่นี่ อืม เอาเลิศอยู่เลิศอยู่จ้าเลิศอยู่ได้เก็บอยู่ เบิ่งดอกนี่โอ้ย <laughs> จนเพิ่นจะเกิดแห้งลาย เปียกอยู่ใต้ก้อนหินบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นิดหน่อยแน่ๆจังสิละเฮ็ดสอดแซ่บ หน่อยก็หน่อยอีหลี <laughs> นี่จ้ะ ก็หน่อยโพด เธอก็ได้ <laughs> ฟาดเรียบบ่มีเหลือ พี่จ้ะ พี่อันนี้อะไรอยู่นี่ สามดอก ไปจ้ะ ไปหาตัว จ้าพี่ ลบอยู่พี่ นะ อีกดอกหนึ่ง นี่ป่า ป่าต้นไม้สูงๆจังสี่เพิ่นน่ะดอกเพิ่นน่ะอวบดีจ้ะ เอาเอาพุ่นน่ะได้หลายแล้วได้หลายแล้ว <laughs> พี่อยู่ใต้รากไม้พี่ พุ่นน่ะ เอ้ยจิแม่นงามหลาย เพิ่นว่าเพราะว่ามันมี น้ำอยู่ข้างในนี่จะชุ่มชื่น พุ่นน่ะ ชุ่มชื่นขนาดดอกเพิ่นก็เลยสวย หาต่อจ้ะ มึงตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พี่ พุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะ หักเอามันจังบ่ได้หลายดิน <laughs> อืม อีกดอกหนึ่ง ใส่ดอกนี้ใส่กระตากัน มันจะแตกจะหัก ดอกหนึ่งโอ้ ยิ่งแต่ถนอมก็ยิ่งแต่แตกแต่หักเด้อ คักขนาด พี่ <laughs> ใจอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้นะแตกหักไปทาแล้ว จะมันเป็นคักหลาย <laughs> ทางนี้ดอกหน่อยก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังเกิด เห็นเป็นดอกน้อยๆสิพอดึงขึ้นมานี่ขายาวเด้อจ้ะ เห็นจนว่าแห้ง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง ปุ่นขาปุ่นยาวๆ ก็น้อยโพด โอ้ขามันเหี่ยน ขาเหี่ยนขาสั่นคือคนเก็บเลย ฟาดให้เรียบอย่าให้เหลือ <laughs> เพิ่นมาเกิดอยู่พ่อแม่พี่น้อง น้องสวยโทษน้ำแล้ว นะจ๊ะ สวยโทรตามแล้ว ขึ้นไปหาน้องกัน ย่างอ้อมมาทั้งผีพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดเจอเห็ดกลุ่มนี่ มึงแน่ปุ่นนะ นะจ๊ะ ขายาวดีขนาด เออดอกหนึ่ง ปุ่นนะจ๊ะ เออสุดยอดอยู่ มันอยู่น้ำไต่มอดจังสิมันก็งามอยู่จ้ะ มันอยู่อัน ต้นไม้หลายๆมันก็บ่งามคือว่าเนาะ ย่างออกกระเพาะมาทีนี้ แม่พี่น้องเอ้ยพี่ พุ่นนะ โอ้ยแตกหักพังหมด แกะค่อยๆกัน โดนค่อยๆก็แตกดอกก็ได้ อยู่ข้างในพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ เอา ดอกหน่อยเอา มาก็มาน้ำกันซะ เคลียร์แล้วก็มา ทั้งหมด <laughs> หมดกระหลาย เบิ่งพี่จ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ พี่จ้า พี่ บางดอกก็แห้งบางดอกก็บ่ บ่แห้งคือว่าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะล่ะ พี่จ้ะ ดอกมันอยู่พี่ ค่อยๆเฮ็ด เกิดก็มาเกิดโอ้ เคียปัน โอ้ยเห็นบ่น่ะ แต่ยังแต่ดอกได้แต่หมวกมา ขาอยู่พี่ พุ่นนะขาพุ่น ไปจ้ะ เบิ่งเห็ดหน้าแหลกเนาะ ดอกน้อยเพิ่นอยู่ข้างล่างพี่นะอือ พ่อแม่พี่น้องจ้ะอันนี้เท่าแล้ว ปาดเบิ่งเห็ดเพิ่งหวานดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือหือ มันทำมันลักเกิด โอ้มันสองดอกพุ่นตัวนี้แม่แม่มันนี่ พุ่นน่ะ โอ้ สองดอกพ่อแม่พี่น้อง แม่มันนี่สามดอก อยู่ตรงเดียวกันเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ปาดติโต ดอกบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ เห็ดเพิ่งหวานแม่โพดแล้ว ขามันเอาได้ป่ะนี่ มันอันนี้มึงเนี่ยขานี่แข็งปังอยู่นี่ ดอกบักใหญ่นึงเอาไป แม่น้องสวยบ่นี่พ่อไปไปไปสู้น้องสวยเบิ่งก่อนพุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องพุ่น ของน้องเนี่ยตัดขาเรียบร้อยขาวสะอาดเอี่ยมพ่อแม่พี่น้องเลย
ส่งส่งอยากงามมื้อนี้
ส่งอยากงามเบิ่งของเอี่ยนเฮ็ดอูอยู่อยู่เฮ้ยยามใดก็ยามเก่า
โอ้ยในกระตาพุ่นก็เอาอยู่คือเก่าหั่นล่ะพุ่น
พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
งามแต่ตัวนี้ล่ะ
คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณฝากไว้แค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง อย่าลืมเบรกกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้ว
ไม่ได้ขี้เหร่นะจ๊ะสวยนะ
พุ่น สวยอยู่พ่อแม่พี่น้องพุ่นมาดามเฮ็ดเพิ่น ตัดขาเฮ็ดถ่ายใหญ่ทั้งใหญ่ไปเลาะแปดโคกอยู่ใหญ่บ่พอเฮ็ด
เป็นอันนี้ไปหมุนเอาในป่านะ
งั้นไปหมุนเอาใช่ไหม
หมุนถ้าไม่หมุนก็ไม่ได้หรอกแบบเนี้ย ถ้าไม่หมุนอ่ะ
โอ้ยพุ่นนะ ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณเด้อจ้าเด้อติดตามมาดามเห็ดมัสลุมแล้วก็
บ๊ายบายจ้า
Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ